สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนิวครับ
ผมเจครับ
ครับผมวันนี้ก็จะพูดถึงความปลอดภัยในการเล่นกีฬาประเภทฟุตบอลกันนะครับ ไม่ทราบว่าคุณเจเล่นฟุตบอลบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะครับ
ครับ แล้วคุณเจเคยได้รับบาดเจ็บจากการเล่นบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างครับ แล้วแต่ครับ
ครับผม ก็อย่างที่ทราบนะครับ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ มีประโยชน์ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แต่ถ้าหากเราเล่นไม่ถูกหลัก ไม่รู้กฎก็จะอาจทำให้เราบาดเจ็บได้ แล้วสาเหตุการบาดเจ็บนั้นมีอะไรคุณเจพอจะทราบไหมครับ
นั่นสิครับคุณนิว งั้นคุณนิวช่วยบอกผมให้เข้าใจหน่อยเลยครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถึงสาเหตุ ของการเกิดอุบัติเหตุในการเล่นกีฬาประเภทฟุตบอลกันครับ
ครับ ชมกันเลยครับ
ครับผมสาเหตุของอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับ เรามาเริ่มจากสาเหตุที่หนึ่งก่อนครับสาเหตุเริ่มจากตัวผู้เล่นครับ คือ ผู้เล่นนั้นมีความไม่พร้อมทางร่างกายหรือมีโรคประจำตัว มีอาการบาดเจ็บในอดีต ขาดความระมัดระวังในการเล่น การเตรียมพร้อมก่อนการแข่งขันไม่เพียงพอ และขาดคุณธรรมในการเล่น 2. สาเหตุจากวิธีการเล่น คือไม่เคารพกฎกติกา เล่นนอกกติกา การเล่นโดยขาดการควบคุม ไม่เข้าใจถึงวิธีการเล่น 3. สาเหตุจากอุปกรณ์การเล่น และสถานที่ เสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายไม่เหมาะสมกับชนิดกีฬา สนามหรือโรงฝึกไม่ปลอดภัย การป้องกันอุบัติเหตุในการเล่นกีฬาฟุตบอล 1. การป้องกันด้านตัวผู้เล่น การรักษาสุขภาพของร่างกาย การควบคุมอารมณ์ การเรียนรู้วิธีและทักษะในการเล่น 2. การป้องกันด้านการเล่น การเรียนรู้อุบัติเหตุและข้อควรระวังในการเล่นกีฬา การดูแลและควบคุมการออกกำลังกาย 3. การป้องกันด้านอุปกรณ์และสถานที่ การแต่งกาย แต่งกายให้เหมาะสมกับประเภทกีฬา การดูแลอุปกรณ์และสนามกีฬา ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจ พอจะเข้าใจไหมครับ ถึงสาเหตุและวิธีการป้องกันเบื้องต้นของการเล่นกีฬา
อ๋อ ก็พอจะเข้าใจมามากขึ้นเลยทีเดียวครับ ทีนี้ผมก็จะได้รู้ถึงสาเหตุและการป้องกันเบื้องต้น เมื่อเราเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ
ครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นจากผู้เล่นกีฬาฟุตบอลกันดีกว่าครับผม
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับ วันนี้มารับหน้าที่สัมภาษณ์คนที่มาเตะฟุตบอลในสนามฟุตบอล Easy Club นะครับ เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการเตะบอลนะครับผม
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo.
Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.
สวัสดีครับ คุณชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อแอโร่ครับ
ครับผมวันนี้ผมจะมาถามหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในการเล่นกีฬาคุณคิดว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพร่างกายของนักกีฬาที่ไม่พร้อมสำหรับการลงแข่งขัน แล้วก็ เล่นอย่างขาดคุณธรรมจริยธรรมครับ จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย
แค่นี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้ผมสัมภาษณ์คุณอะไรครับ
ชื่อคุณนพดลครับผม
ผมมีคำถามจะมาถามว่า
ครับผม
คุณคิดว่าสาเหตุที่ของอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นกีฬา คุณคิดว่ามาจากอะไรบ้าง
อ๋อ น่าจะเป็นความไม่พร้อมของร่างกายครับไม่ได้วอร์มก่อนออกกำลังกายครับหรือว่าเป็นอาจมีโรคประจำตัวเช่นโรคหอบหืดอะไรเงี้ยครับผมเป็นโรคหัวใจอะครับ
แค่นี้ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมสัมภาษณ์คุณอะไรอยู่ครับ
อ๋อชื่อคุณโอมครับอนันต์ชัยครับ
โอมนะครับ นี้ผมจะถามหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดในการเล่นกีฬาครับคุณคิดว่ามีอะไรบ้าง
อ๋ออาจจะเกิดจากความไม่พร้อมของร่างกายครับเช่นอาจจะยืดไม่พร้อมหรืออาจจะร่างกายอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเป็นเวลานาน ครับ
คือไม่ได้วอร์มก่อนเล่น
ไม่ได้วอร์มก่อนเล่นหรืออาจจะวอร์มน้อยก่อนเล่นก็อาจทำให้ร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บได้
ขอบคุณคุณโอม
ครับผม
ครับ ผมสัมภาษณ์คุณอะไรครับ
คุณ
ชื่อเล่นนะ
เอาชื่อเล่นครับคุณแฟมครับ
นี้ผมจะมาถามว่าสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นกีฬาคุณคิดว่ามีอะไรบ้าง
ก็สาเหตุนะครับผมคิดว่าการแบบ ที่แบบว่าเราแบบ ไม่ชอบขี้หน้าคู่ต่อสู้อะครับแบบอารมณ์แบบว่าไม่เล่นตาม นิสัยของนักกีฬาทั่วไปอะครับ
คือขาดความขาดคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า ใช่ครับแบบว่าแบบอยากเอาคืนอย่างเงี้ยแบบโดนเตะนิดเตะหน่อยอย่างเงี้ยอยากเอาคืนหรือว่าแบบอยากแบบ แบบอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยไม่ได้เคารพกติกาด้วยแหละครับ
แค่นี้ ครับขอบคุณครับ
ครับจากการสัมภาษณ์นะครับ พบว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าสาเหตุนั้นเกิดจากตัวผู้เล่นนั่นเองครับผม
ครับผม ไม่เพียงแต่กีฬาฟุตบอลเท่านั้นครับ ไม่ว่ากีฬาประเภทใดๆก็ตามหากเราเล่นด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาท เราก็จะสามารถเล่นกีฬานั้นได้อย่างปลอดภัย และทำให้เราได้รับประโยชน์จากการเล่นกีฬาอย่างแท้จริงครับผม
ครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ คงจะเล่นกีฬา อย่างสนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ